ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใคร กับคนนี้ต้องการอะไรฉันยอมหมด ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใคร
มีสลัด
ก็เธอใช้คำว่าน่ารักสิ้นเปลืองทนไม่ไหวต้องขอจอง ที่ยังไม่มีเจ้าของก็ขอจองไว้ได้ไหมเธอน่ะเป็นหวัดหรอทำไมฉันติดได้ไงอะแฮมอะแฮมอะแฮมไม่รู้ว่าเป็นอะไร ไอจามันไม่ดีงั้นขอไอจีแทนได้ไหม
พอกันนะคะ
หาทางไม่เจอ
สลัด
หลงเธอไปแล้ว แล้วใจเธอยังว่างหรือเปล่า
ให้ดู
ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใคร กับคนนี้ต้องการ
ลูกดกอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้3 ปีแล้วค่ะ อยู่อังกฤษนะคะ3 ปีก็ยังเก็บไว้ได้เลย อันนี้ทำแคบหมูค่ะ มาดูกันนะคะ ตากแคบหมูนะคะ หนังหมูค่ะ จะทำแคบหมูกันจ้าสตรอเบอรี่เรากำลังเริ่มออกดอกอีกแล้วนะคะ ดูกันเดี๋ยวออกดอกรอบสองนะคะ ให้ลูกเริ่มออกแล้วค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ นี่แบล็คเบอรี่หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันถั่วค่ะ ผัก มีกี่อย่างดี วันนี้ดู สวยไม่สวยค่ะ ต้นสูงไม่สูง ดู สวยนะคะ คะน้าฮ่องกงเราเก็บทานได้แล้วนะคะ วันนี้จะเก็บแล้วค่ะ แล้วก็ถั่วนะคะ ชูเป็นกลุ่มเลยค่ะ ต้องเก็บทุกวันแล้วนะคะ ไม่เก็บทุกวันแก่เลย ต้องเก็บทุกวันแล้วนะคะ นี่ เก็บให้ดู เก็บทุกวันแล้วนะคะเนี่ย ไม่เก็บทุกวันไม่ได้แก่ วันนี้เก็บแล้วนะคะ มา เก็บถั่วกันค่ะ เพื่อนๆ เก็บถั่วกันค่ะ ไม่เก็บแล้วมันจะแก่ กินไม่ทันเลยค่ะ เยอะเกิน สองผัวเมียกินไม่ทันค่ะ เยอะเกินทานไม่ทัน